สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ประเทศไทยเนี่ยมีนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนายกรัฐมนตรีจะพูดหรือไม่พูดเรื่องอะไร เป็นข่าวทั้งนั้นแหละครับ แนวหน้าพาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่าบิ๊กตู่ย้ำยังไม่คุยกับบิ๊กป้อมเรื่องจับมือตั้งรัฐบาล พร้อมกับยืนยันว่าตอนนี้ กระแสรวมไทยสร้างชาติกำลังดี เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับเป็นการที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ครับ ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นายไพบูลย์นิติตะวันรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยประกาศว่าจะไม่ร่วมจับมือจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย และก็พรรคก้าวไกล นักข่าวถามพลเอกประยุทธ์ว่ามองเรื่องนี้ยังไง พลเอกประยุทธ์ตอบว่ายังไงรู้ไหมครับ พลเอกประยุทธ์ตอบในฐานะรัฐมนตรีบอกว่าไม่ได้มองครับ นักข่าวก็ถามต่อว่านายกได้พูดอะไรกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในเรื่องนี้หรือเปล่า นายกรัฐมนตรีก็ตอบบอกว่าก็คุยเรื่องทั่วๆไปนะครับ นักข่าวก็ย้ำอีก มีการพูดคุยกันถึงเรื่องการเตรียมจัดตั้งรัฐบาลหรือไม่ นายกรัฐมนตรีตอบว่าอย่างนี้นะครับ ไม่เคยคุยกันเรื่องพวกนี้หรอกครับเพราะว่าเป็นสิทธิ์ของแต่ละคนแต่ละท่านและท่านก็เป็นหัวหน้าพรรค ผมก็ไม่ได้เป็นศัตรูกับใครอยู่แล้วนี่ครับผมต้องการทำเพื่อชาติบ้านเมืองเพื่อประชาชนอะไรที่ดีก็ว่ากันไปอย่ามาพูดว่าแต่ว่าแต่ ทั้งหมดเนี่ยมันคืออนาคตนะครับมันยังไม่เกิดขึ้นอย่าเพิ่งไปคิดมันเลยครับ นักข่าวถามต่อ มองว่าพรรคพลังประชารัฐเล่นบทตีสองหน้าหรือไม่ นายกรัฐมนตรีตอบอย่างใจเย็นว่าไม่ได้มองครับ ผมไม่ได้มองใครทั้งสิ้นหรอกครับ ผมมองว่ารัฐบาลจะทำอะไรเพื่อประชาชนได้บ้าง ทั้งวันนี้แล้วก็วันหน้าแล้วก็จะไม่สร้างภาระไว้ให้กับคนอื่นนะครับ นักข่าวรายงานบอกว่าในระหว่างที่นายกรัฐมนตรียืนให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนอยู่ ปรากฏว่ามีชายวัยกลางคน กำลังปีนต้นไม้ด้านข้างทำเนียบรัฐบาลแล้วก็ส่งเสียงดังถึงพลเอกประยุทธ์นะครับ ตลอดช่วงเวลาที่ให้สัมภาษณ์จนนายกรัฐมนตรีต้องถามนักข่าวว่าใคร ผู้สื่อข่าวก็ตอบว่าเข้ามาปีนต้นไม้ตะโกนหานายกเป็นชั่วโมงแล้วค่ะ นายกก็บอกว่าเหรอไปบอกว่านายกเขาทำงานอยู่กันแล้วกัน นักข่าวก็เลยถามต่อ ได้ฟังตัวแทนจากพรรครวมไทยสร้างชาติไปขึ้นเวทีดีเบตร่วมกับพรรคการเมืองอื่นหรือยัง นายกรัฐมนตรีก็ตอบนะครับบอกว่าก็โอเคครับก็บอกให้สุภาพเรียบร้อยไม่ไปทะเลาะกับใครทั้งนั้นแหละครับ นโยบายของผมเนี่ยคือไม่ไปอะไรกับพรรคอื่นๆไม่รู้ว่าจะรู้จักหรือไม่รู้จักคือผมเนี่ยไม่ใช่ฝ่ายตรงข้ามกับใครนะครับ เพราะผมมองประเทศชาติแล้วก็ประชาชนเนี่ยเป็นหลักตลอดเวลาทุกคนไม่ได้เป็นศัตรูของผมเราให้เกียรติซึ่งกันและกันจะดีกว่า นักข่าวก็ถามว่ากระแสตอบรับของพรรครวมไทยสร้างชาติตอนนี้เป็นยังไงบ้าง พลเอกประยุทธ์ ตอบในฐานะที่เป็นแกนนำพรรครวมไทยสร้างชาติบอกว่าก็ดีอยู่นี่ครับ มีอะไรเสียหายหรือเปล่าล่ะครับ นักข่าวก็ถามย้ำอีกนะครับว่าทางพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยได้ทำโพลของพรรคมารายงานบ้างหรือเปล่า นายกรัฐมนตรีตอบว่าอย่างนี้ครับตอบว่าคุณก็รู้เองอยู่แล้วไม่ใช่เหรอครับก็โอเคยังรับได้อยู่ คำถามต่อมาครับการหาเสียงในช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยจะมีนโยบายเด็ดๆอะไรออกมาแบบเปรี้ยงๆหรือเปล่า พลเอกประยุทธ์ตอบว่าอย่างนี้ครับไม้เด็ดเป็นยังไงล่ะครับกลยุทธ์ของผมเนี่ยมีอยู่แล้วที่ทำอยู่ทุกวันนี้ก็เป็นกลยุทธ์ของผมแต่ทำอะไรก็ตามเนี่ย มันก็ต้องมีความระมัดระวังผลประโยชน์โดยรวมของประเทศชาติและประชาชนที่เขาได้รับ ต้องระวังอยู่แล้วจะทำอย่างไรไม่ให้เขาเนี่ยได้รับผลกระทบในการที่จะทำอะไรใหม่ๆขึ้นมา ถ้าเกิดว่าทำอะไรใหม่ๆขึ้นมาแล้วคนเก่าๆเขาไม่ได้อะไรเลยเนี่ยแล้วเขาจะยอมกันไหมนะครับ ผมก็ไม่อยากจะไปทะเลาะเบาะแว้งกับใครนะครับกรุณาใช้วิจารณญาณใคร่ครวญให้ดีกันแล้วกันฝากสื่อด้วยนะครับ นักข่าวถามต่อครับยังไม่จบ ถามว่าคิดว่าพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยจะได้เสียงเกิน100หรือไม่เพราะดูเหมือนว่าทางพรรคจะมีความมั่นใจ พลเอกประยุทธ์ตอบว่าอย่างนี้ครับก็ต้องมั่นใจสิครับธรรมดาครับทุกพรรคก็ต้องมั่นใจกันเราเป็นประธานคณะกรรมการกำหนดแนวทางและยุทธศาสตร์ของพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย ก็ต้องมั่นใจแล้วจ้ะ มั่นใจในสิ่งที่เราทำวันนี้ทำด้วยความถูกต้องสุจริตและยุติธรรมซึ่งเป็นนโยบายของพรรคอยู่แล้วหัวหน้าพรรคเขาก็ดำเนินการตามนี้ขอให้เชื่อมั่นกันแล้วกัน แต่ถ้าเกิดทุกคนต้องการอะไรที่มันหวือหวาเนี่ยก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับแต่ต้องระมัดระวังความเสียหายขนาดใหญ่มันจะตามมาด้วยนะครับ นักข่าวถามต่อครับว่า คิดว่าพรรคเพื่อไทยจะได้เกิน310เสียงหรือไม่ พลเอกประยุทธ์ตอบว่าอย่างนี้ครับ จะไปคิดทำไมล่ะครับใครเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละครับเรื่องของท่านมันต้องคิดไปล่วงหน้าทำไมล่ะครับ